สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Airport Link สุวรรณภูมิ นักท่องเที่ยวรอเข้าเมือง วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะ ส่วนเราก็เข้าไปด้านใน สนามบิน รอลิฟต์ตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะขึ้นไปชั้น 4 ไปดูผู้โดยสารขาออก ขณะนี้เวลา 19.00 นาฬิกา ผู้โดยสารขาออกนอกประเทศไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตู้เช็คอินอัตโนมัติเหมาะสำหรับคนที่ไม่โหลดกระเป๋า ตู้ kiosk
ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศ
ชั้น 4 ผู้โดยสารขาออก ชั้น 2 ผู้โดยสารขาเข้า
ชั้น 3 บริเวณโซนอาหาร
ขอบคุณค่ะที่กดติดตาม
ลงบันไดเลื่อนไปที่ชั้น 2 บริเวณชั้น 1 ประตู 4 จุดเรียกแท็กซี่ มีผู้โดยสารกำลังรอแท็กซี่อยู่ ลานจอดแท็กซี่
เรากลับเข้าไปด้านในอีกครั้งหนึ่ง
นักท่องเที่ยวทยอยเข้ามาเรื่อยๆ
ชั้น 2 ประตู 3 เราไปดูรถ shuttle bus บริการฟรี จากสนามบินสุวรรณภูมิไปสนามบินดอนเมือง รถออกทุก 30 นาที
จุดลงทะเบียนอยู่ตรงนี้นะคะ ออกประตู 2 หรือประตู 3 ก็ได้ค่ะ รถจะอยู่ระหว่างกลาง บรรยากาศรอบๆ
ชั้น 1 รถขนส่งสาธารณะ ชั้น B รถไฟฟ้าเข้าเมือง ส่วนบริเวณตรงนี้ก็กำลังรอรับผู้โดยสารรอรับนักท่องเที่ยว ตามโรงแรมต่างๆ
มีญาติๆมารับผู้โดยสารเยอะอยู่ค่ะ
ส่วนเราขออนุญาตกลับก่อนนะคะ เพราะว่าญาติของเรามาแล้ว
แล้ว กลับบ้านกันก่อนนะคะ
เดินทางกลับด้วยรถไฟฟ้า Airport Link ไปออกที่สถานีพญาไทค่าโดยสาร 45 บาท
ทางเดินไปรถไฟฟ้า
แวะไปดูอัตราการแลกเปลี่ยนกันก่อนแป๊บหนึ่ง
อัตราการแลกเงินในวันนี้ ยูโร 36.20 US 34.45 ส่วนตรงนี้ก็เป็นของซูเปอร์ดิสราคาเหมือนกัน ส่วนตรงนี้ก็ยูโร 36.20 US 34.45
Airport Link สถานีสุวรรณภูมิ ทั้งไปและกลับเยอะมากๆ ผู้โดยสารเยอะจริงๆ ถึงแล้วค่ะ สถานีพญาไทเดินทาง 30 นาที มี 8 สถานี สุวรรณภูมิ ลาดกระบัง บ้านทับช้าง หัวหมาก รามคำแหง มักกะสัน ราชปรารภ และพญาไท